รถเมล์ในกรุงเทพริเริ่มโดยนายเลิศเศรษฐบุตร หรือพระยาภักดีนรเศรษฐ์ซึ่งเริ่มต้นโดยการใช้รถม้าลากเป็นรถรับจ้าง หลังจากนั้นอีกห้าปีเมื่อได้รับความนิยมมากขึ้น นายเลิศจึงได้สั่งรถที่มีเครื่องมาแทนรถม้า ซึ่งรถรุ่นแรกทุกวันนี้ยังเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์พาร์คนายเลิศ นี่คือบ้านของนายเลิศในสมัยนั้น ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่ หลังจากนั้นก็ได้มีเอกชนอีกหลายรายได้ซื้อรถเข้ามาวิ่ง โดยการทาสีให้แตกต่างกันไป นี่เป็นภาพมุมสูงของกรุงเทพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่เห็นไกลๆนู้นคือแม่น้ำเจ้าพระยา
มันคือรถไม่เยอะอ่ะเออมันเดินทางสะดวกสบาย
ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง กรุงเทพเรายังไม่มีตึกสูงๆเลย ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ยังไม่มีองค์การขนส่งมวลชน ดังนั้นเอกชนสามารถนำรถเข้ามาวิ่งร่วมได้ รถเมล์แต่ละบริษัทจะทาสีที่แตกต่างกันไป
สวยอ่ะเออ มันก็ดีนะมันยังไง
นี่เป็นรถเมล์ของบริษัทนายเลิศ ซึ่งจะทาสีขาว ภาพนี้จะเห็นรถรางและรถเมล์วิ่งผ่านสี่แยกราชวงศ์ผ่านหน้าห้างใต้ฟ้า ซึ่งเป็นห้างที่ใหญ่โตในสมัยนั้น แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว ได้ทุบทิ้งและสร้างขึ้นมาเป็นโรงแรมแกรนด์ไชน่ารถเมล์ในสมัยนั้นมีรูปร่างลักษณะและสีแตกต่างกันมากมาย เนื่องจากมีบริษัทที่เข้าร่วมบริการอยู่เป็นจำนวนมาก เช่นรถของบริษัทนายเลิศ ซึ่งมีสีขาว รถสีแดงคาดเหลือง รถสีน้ำเงินเทา รถสีชมพู รถสีเขียวคาดเขียวอ่อน รถสีเขียวขี้ม้า และสีอื่นๆอีกมากมาย อันนี้เป็นรถขนส่งที่วิ่งออกต่างจังหวัด
ข้าจะไม่ยอมแพ้ พี่รอจะต้องหาย ข้าไม่อยากเสียเวลาคุยกับเองแล้วหมดธุระเองเราต้องรีบกลับไป ไปสิวะ
นี่รถเมล์ขาวนายเลิศ วิ่งบนถนนราชดำเนิน ด้านหลังคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่คือรถเมล์สายห้า วิ่งระหว่างจักรวรรดิกับบางซื่อ
อาพิษ ลุกขึ้นมาทำไมล่ะจ๊ะ ทำไมไม่ไปนอนพักต่อ
ข้าลุกขึ้นมาไหวก็แสดงว่าข้าหายดีแล้ว ขอบใจเองมากที่ช่วยดูแลข้า
ไม่เป็นไรจ้ะ อาเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะแล้ว ฉันช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วยกันจ้ะอา
แล้วอีแพงมันหายตัวไปไหน
อีแพงจะดูแลพี่รอจ้ะอา แม้แต่หมอ
ภาพนี้ถ่ายที่วงเวียนใหญ่
ยา
จะเห็นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินอยู่ด้านหลัง
เอาไว้
เอ็งหมายความว่ายังไง
ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กรุงเทพได้ยกเลิกการให้บริการรถราง เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูง และเปลืองเนื้อที่การจราจร นี่เป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นวันสุดท้ายของการให้บริการรถรางของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้รถรางกำลังวิ่งผ่านวัดภูเขาทอง ภาพยนตร์ชุดนี้ถ่ายโดยนายโสพล เจนพานิช ด้านหลังที่รถรางกำลังวิ่งผ่านนี้คือโบสถ์พระนอนวัดโพ นี่คนขับรถรางโบกมือให้ เพราะรู้ว่านี่คือวันสุดท้ายของการให้บริการ
ตอนที่เพื่อนถูกลักพาตัวไป พ่อจะโทษว่าฉันช่วยพี่เพื่อนไม่ได้ฉันก็ยอมรับ
ขอขอบคุณหอภาพยนตร์สำหรับภาพยนตร์ชุดนี้
ฉันจะยื้อให้พี่รอมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้
นี่รถเมล์กำลังวิ่งขึ้นสะพานพุทธ
ให้ฉันแลกด้วยชีวิตของฉัน เพื่อให้พี่รอมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อไปช่วยพี่เพื่อนฉันก็ยอม
รถเมล์ขาวบริษัทนายเลิศ ถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร มีการเดินรถถึง สามสิบหก สาย มีรถทั้งหมด เจ็ดร้อย คัน ที่เห็นไกลๆนั่นคือพระปรางวัดอรุณ นี่คือภูเขาทองถ่ายจากระยะไกล นี่คือสภาพบรรยากาศของปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในกรุงเทพมหานคร
คือสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือแบบว่าโอ้ต่างกันมากๆเลยนะคะทุกคนคือต่างกันมากๆด้วยความแบบว่าเออมันยังไม่พัฒนาเนาะการเดินทางการอะไรก็สะดวกสบายไม่แออัดรถไม่ติดเนาะทุกคนก็รู้สึกว่า โหมันเอ่อ อดีตแบบว่าปัจจุบันนี้ต่างกันมากๆเลยสมัยแต่ก่อนเนาะเหมือนเหมือนบ้านน้องกระตุ่นเลยนะเหมือนประเทศลาวเลย อ่าอดีตอะเออสมัยแต่ก่อนคือปัจจุบันนี้ก็เหมือนสมัยแต่ก่อนของประเทศไทยนะทุกคนโอ้โหก็ ไม่รู้มันพัฒนามาไล่ไกลขนาดนี้ได้ไงคือพัฒนา เห็นอะไรตึกอะไรเยอะแยะเลยก็รู้สึกว่าโอ้โหมัน ก้าวไกลมันพัฒนาเหลือเกินเนาะมันมันแตกต่างกับสมัยก่อนที่สมัยก่อนต้องมีป่ามีเอ่อด้วยการเดินทางใช่ไหมคะก็รู้สึกว่า เออก็นั่นแหละค่ะมันแตกต่างมากจริงๆเนาะก็โอ้โหมันก็ เท่ากับบ้านเราตอนนี้บ้านเราก็ยังไม่แตกต่างกับสมัยแต่ก่อนเท่าไหร่เพราะว่าการพัฒนายัง พัฒนาไม่มากเนาะมันก็เลยทำให้สมัยแต่ก่อนยังอยู่อ่ะเออทุกคนมันก็ มันที่ไทยมันโอ้โหมันรู้สึกว่า มันรู้สึกว่าแต่ก่อนมันก็ เดินทางสะดวกสบายไม่แออัดใช่ไหมปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าโลกโซเชียลมันเยอะเออก็รู้สึกว่าโอ้ก็พัฒนามากๆเลยเออมาไกลได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยประเทศไทยเนาะก็เก่งมากๆประเทศไทยเออทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องการ์ตูนกันด้วยนะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องการ์ตูนด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องการ์ตูนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลานะคะสบายดีนะคะบ๊ายบาย